นี่ บัดนี้ ละ เอามาแหลมคือกังกบใส่นั่นไม่เถอะ ทั่วตียังตอนสองลองเจ้ามาฟังแล ลองเจ้ามาฟังเรื่องประเดียงก่อนสุนทรวาตาทุศาสติอันแจ้งเป็นแหล่เทศนา นะ โยมโยมนิทานก่อนบลาปวมสิกันประเด็นละจวด ว่าทศิลกำลังโลดเล่งกะวันนวลเนียมละมหาพิมพ์ผู้เขียนเรื่อง กำลังเลี้ยงระดับเลียงละฉันสมพรป่วยเสียงคอกำลังสีหอนให้ฟังถอนแม่กะโยมพ่อกะโยม นะ ฟังไปเด้อฟังไปปันหอมอย่าเป่าจมเลยทางเสียเด้อแม่เด้อ ฟังสำเนียงกติกรป้อนสิริ ไปทางนา บาดนี้น้อจะถึงยายปาลีเจ้า จำศีลเอ้ยอยู่วัดป่าไปจำศีลภาวนา ตามภาษาผู้เฒ่าชาวบ้านอ่านบ่เห็น ดูว่าปางละดูว่าปางปางเวลา บ่ได้คอย บ่คอยมันคือเขาดอกใจเออโอ้ยเท่าจนเจ็ดสิบปีเพิ่งสิมีอยู่สามครั้งนะบ่เป็นอย่างมันยุ่งลุงลังตามนาเป็นตานาย ยากน้ำเท่าผู้สายพาขยันซักใส่ทั้งสิว่างตัวบ่มี นะ หลานสองคนกะชีเรือได้ให้จมลมจับ ยากอิหลีได้จอมลากเสียกระสุนล้นหอนนะเวียดจากกลางแล้วจังหมอนส่วนอ่อนอยู่กลางทงนะเลี้ยง แค่กีดแปดดงก็ยังยุ่งอยู่ยังปี นะ ในมือนี่ใครแน่ได้เศร้าอยู่ เป็นวันศีลวันพุธได้อยู่จำศีลจางละแต่ก็ยังบ่ลืมป่านเงินซานลูกหลานตัวผิดหรือถูกกะบ่หัวผิดหรือถูกบ่หัวแล้วอยากเป็นจักเป็นแท้ดอกอีจาง นะ โอ้ยจากหนึ่งละคิดจังหนึ่งละเป็นอย่างน้อมือนี่รถปวดขารถปวดแข้งนะ อ้าวหนังตาจานลงปิดจิตละอยากนอนกับปานนานละ โอ้ยเหมือนตั้งแต่เปิดมือขึ้นมาตั้งแต่เพี้ยนจนเปิดมือคือฝนสิตกน้ำน้ำ ไว้เดนอตะเวนลงคำคายกันมาแล้วก็คำจวนเดนอง นะ จนตอนนั้นเมฆไปละเมฆไปมวนละลมปวนขึ้นละ โอ้ยตอนนั้นละเมฆไปมวนลมปวนตึงขันห้องฟ้าขัดห้องนอตึงตังเขื่อนลงทั้งเปียง เสียงฝนลงเทจวนบ่ทันโดนกัดละบ่ทันโดนกะโลลางละปานมาป่าละพังหัวเหเท หึมกะหึมเสียงให้ใหญ่เอ้ยนะ จากว่าปลายแผดเปียงเสียงกะหึม คึมฝนดอกเมียเอ้ย ตกอยู่โดนละถึงลิ้นพันดินกะต้องห้ามละกบเฉียดตามนอแถวละนั่นประสานเสียงกองสนั่นละคือเสียนเฮือนห่าวสมน้ำกะซื่นใจ เด่นอ นะ คันมันจับไปได้ของมักไงคงเหลือเพื่อ โอ้ยสบายเหลือเซวสดอึงมากอย่างทั้งเป่า โอ้ยถึงพองหิวยังเข้าเสียทางจับอึงก่อนนาง เขียดกระแตกจุปืนเบือนสอนโอจังเห็นลาย เอาละน้อยมทั้งขาย เท้า เท้า
เออ แม่นหยัง
เท้า เจ้านอนหลับป่ะอยู่นี่เท้านี่
อืมนี่ข้อยก็นอนฟังผลอยู่นี่ล่ะเนาะแม่นหยังล่ะเฒ่าพาลี
ที่โทษเท่า เจ้าเห็นบ่เท่า
เห็นหยัง
ฟ้าเหลี่ยมขึ้นย่ำใดว่าสันเจ้าเบิ้งในเปียงเบิ้งในเปียงพุ่นน่ะฟ้าเหลี่ยมย่ำใดพุ่นกบแตกเบิดเบิ่นอยู่ตาเหลี่ยมตาเหลี่ยมหยาบ หยาบหยาบอยู่เท่า
โอ้ยเฒ่าเอ้ยเจ้ากระไดเนาะ เดี๋ยวนี้เขามาจำศีลมาภาวนาจะสไปเว้าเรื่องอื่นสิไปสะอื้นสะอ่อนน้ำมันเฮ็ดหยังอันหมู่กบหมู่เกียดนั่นแม่เศร้าเศร้าจะสไปเว้าฮอดมันต่อมาจำศีลต่อนี่แม่เฒ่า
เท่า เจ้าคือเบิ่งคักๆในเปีย ข่อยมาอยาก ข่อยก็มาคืออยากกันไปจับเฉียดเทละเท่า
เว้ยเจ้าจะสไปเว้าไปทั่วหลาย นอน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  อย่ามาหาคิดไปคนละอันละอย่างหลายเจ้ากระไดเนาะ
นอนจังใดข่อยอ่อนซ้อนกบอ่อนเฉียดเจ้าก็เบิ่งในเปียงอึงบักอย่างเห็นไหม ฟ้าเหลี่ยมย่ำใดล่ะตาเหลี่ยม หยาบโอ้โอ้โอ้ข่อยมาเงือดคักเทละเท่า
โอ้ย เนาะ อย่าเสไปเว้าจังสันเถาะระวังบาปสิกินหัวเด้อ เฮานั่นมาจำศีลบ่แม่นเจ้าเป็นบ้าที่เฒ่าพาลี
โอ้ยเดนโนในตอนนั้นพอได้ฟังผัวเว้า กะเศร้าไปดอกมิดเงียบไม่ใหญ่เอ้ยว่าสิเงียบกะบ่ได้ใจนั้นปัดบันฮอน จะเป็น หลายหายกบเฉียดก็ได้ เท่านี้นอนหลับอีกแล้วที่ใดนอ สูมกบเขียดกะแห้งห้องกองสนั่นละงงเสียง เขียดปากเลียงเขียดจัดหน้าเอื้องปากแดงแต้ว ห้อง เสียงพึ่งข้างหวนกอง อึ่งขะนึงกว่าเสียงอึ่งแต่ เอบออบแอบเจียดเต้น ต่ำต้องระวังใจไม่ใหญ่เอ้ย ละเข้าบักทิศที่พากันไปไต่สำบอดน้อ ทั้งสองคนหรือมันนอนปันละ ปนพ่อจากไอพ่อจากหลวงนอไปจืนนะใส่ละสิได้เกียรติกังละสิได้เกียรติขึ้นขา สิได้เกียรติขึ้นขามีไปสืบข่าวโอ้ยบอกบักทิศละปังเปล่าไปหาไตใส่ ง่าย นะ คิดแล้วเลยดวงใจท่านกวงไปหาเท่าพาดู ว่าเท่าเอ้ยเท่าจับขาแล้วกะคุกเขา เออก็เลยเป่ารเก้าจา คอยสิไปในบ้านจากเขาคอยสิตามคอยสิไปฟังเป่าเหตุนอนทา อยู่ป่าเดียวเท่าพา โอ้ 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 โอ้ย นอนนอน